ลูกไก่ประดู่ครับ ตอนนี้ลูกไก่ อายุ ประมาณสิบสองวันแล้วนะฮะ นะครับสองวัน กำลังซนเลยครับตอนนี้ ทำวัคซีนไปแล้ว หนึ่งชุดนะครับ ก็วัคซีนทำไปก็เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิล ช่วยหลอดลมอักเสบ ป้องกันโรคหลอดลมนะครับ อายุได้ สิบสองวันแล้วครับ กำลังซนเลยครับ สนใจนะครับอยากรู้วิธีการเลี้ยงทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับสอบถามได้ กำลังน่ารักเลยครับ